ครับสวัสดีครับมหาเศรษฐีทุกท่านครับผม ผมชื่อนายณัฐนนท์ เคนทุมนะครับจากจังหวัดอุดรธานีครับ ขอมือคนอุดรหน่อยครับใครมาจากอุดรโอ้ขอบคุณมากครับเยอะมากครับผมผมก็อาชีพปัจจุบันนะครับรับราชการครูในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็ทำไมสงสัยว่าทำไมผอ.ถึงมาทำทำบริษัท บี ยู จี นี้นะครับก็เพราะว่าทำงานมา ยี่สิบ ปีนะครับมีหนี้สี่ล้านนะครับ แล้วก็มองเห็นรุ่นพี่นะครับผอ.รุ่นพี่นะครับเกษียณออกไปยังมีหนี้ แปดเก้า ล้านเพราะฉะนั้นผมก็ไม่เดินตามครับผม ผมก็เลยมาที่นี่ครับผม อีกอย่างครับก็มีผู้แนะนำครับก็คือท่านผอ.วีรพลฉลาดแย้มและอาจารย์ดาวรุ่งฉลาดแย้มครับผม ผู้ปรับทิศปรับทางครับคือท่านรองอำนวยพรทุมโคตรและท่านผู้จัดการกำชัยครับ ภายใต้สายงานท่านพัชรีช่างพาและท่านสุพัฒน์แก้วสะเทือนครับ ก็ ก่อนที่จะเข้ามาธุรกิจนี้นะครับผมก็ ไปขายไข่ครับ หลังเลิกเรียนครับเป็นผอ.ไข่ แต่ก็ไปทำได้ประมาณสักเดือนหนึ่งนะครับก็ไม่ประสบความสำเร็จเพราะว่าไม่มีโค้ชครับ ไม่มีใครสอนทำเองครับเจ๊งครับ ก็ได้ข่าวว่าผอ.วีรพลนะครับได้รายได้หลักแสนครับผม ผมก็เลยว่าวันไหนนะท่านจะมาชวนผมมานะครับ ครับตอนนั้นท่านก็มาชวนผมนะครับผมก็เลยไปดูโอกาสที่ขอนแก่นครับผมก็ไปเจอท่านเจอท่านสุขุมสุโขครับผม ก็ประทับใจครับเจอ คุณหมอแขกครับ ก็ประทับใจท่านครับมีหลายเด้งครับ ผมก็เลยลงที่สนามสต็อกชิปครับผมจบดีลครับผมก็พบกันที่ความรวยครับเป้าหมายครับ จะพาทีมงานไปล่องเรือสำราญครับสิงคโปร์ในทริปนี้ให้ได้ครับผมขอบคุณมากครับ